มีลูกนกพิราบตกมานะคะ เห็นแล้วก็สงสารเลยต้องเลี้ยงไว้ พอเขาแข็งแรงเราก็จะปล่อยเขาไปนะคะ
ใจเย็นๆ อีกไม่กี่วันก็โดนปล่อยแล้วเนี่ย ไปอยู่กับฝูงเขาได้ไหมเอ่ย เร็วไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยโอเค
จะไปเป็นไหมเนี่ย แข็งแรงปลอดภัยนะล่ะนะ
น่าจะบินได้แล้วมั้ง ให้ปรับตัวก่อนไม่เคย
ยังมึนๆอยู่นะ ไม่รู้จะไปทางไหนสงสารก็สงสาร แต่อยากให้เป็นอิสระมากกว่า
ที่บินไป
ให้หนูแข็งแรงโตไวๆนะ หากินง่ายๆ ปลอดภัย
ไปลูก
ไปหากิน นู่นน่ะเยอะแยะที่ อย่าไปโดนหมากัดนะ
ไม่เจอเพื่อนฝูงเลย
โชคดีนะลาบ ล่าสุดบินขึ้นไปบนหลังคาแล้วนะคะ บ๊ายบาย โชคดีนะลาบนะ